อืม Killing Ball Level สองไหนดูซิ เออชาร์จพลังด้วย โอ้โห แน่ นี่ <laughs> เอาเว้ย กูเอาพลังนี่แหละ แม่งแจ่มได้เกิน จัดไปไอ้น้อง อ่า งั้นเราก็ไปเริ่มด่านต่อไปกันเล่นเลย เย้เบช ตอนนี้มายังไงกันครับ โอ้โห อลังการงานสร้าง อ๋อ นี่เรายังอยู่ในโลกของ Matrix นะฮะ มันเป็นระบบ อ่า ระบบปฏิบัติการของ อ่า โปรแกรม The Matrix อืม อะไรอะ เฮ้ย ยิดเข้ให้เราเลือกเมืองได้ด้วย จะบิน อ๋อ อันนี้มันให้เราไปจัดการพวกนี้แน่เลยที่คนที่อยู่ในรูปอะ อืม จะไปเมืองไหนดีก่อน เอาไปจัดการในแปะเซียนเพียวอิว โอเค งั้นไปเมืองนี้ก็ได้วะ มันมีอยู่สามสี่ห้าเมือง ไป ไปหาอาแปะเซียนเพียวอิวกัน แมวซูเปอร์แมน ใช่เลยท่าแบบนี้มันใช่เลยแหละซูเปอร์แมนชัดๆ ไปด้วยความเร็วเหนือแสง speed เร็วกว่านรก อ้าวนั่นไง อืม โอ้โห กดโทรศัพท์ โคตรไว
I'm in.
โอเค ฉันมาแล้ว
I'm in.
เอา
Okay, I'll find the healer and bring him back here.
โอเค เราต้องไป หาไอ้
Good luck, Neo.
อาแปะ โชคดีนะนีโอ
Good luck, Neo.
จะพูดซ้ำทำเหี้ยเลยนะ <laughs> โอ้ รู้สึกโอ้ย รู้สึกเท่ขึ้นเยอะเลยเว้ย นี่เราเป็น The Matrix เต็มตัวแล้ว ตอนนี้พลังเรา full version แล้ว อ่า เรามีพลังพร้อม เอ๊ะอาแปะ
I'm looking for the herb shop.
อยู่นี่
Why? You looking for some of his magic powder?
อะไร อะไรครับ
His shop across the street.
อะไรให้เราตามมันไปแน่เลย เอ้ยเจ๊นี่เนี่ย อ๋อ อืม ตามไป เอ้ย นี่มัน อ๋อ เรายังอยู่ในเมืองจีนอยู่เลย อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะฮะ โอเค มีอะไรวะ ฮะ อะไรให้เราเข้าไปในกำแพง นี่วะ อ๋อ ในผับบาร์นะฮะ อืม
Yeah, may I help you?
I'm looking for the herb shop.
No one here.
อืม
Go away now.
เอาไอสัตว์ ฮะ ไล่กูออกเฉยเลย ยังไงเนี่ยอาแปะฮะ มึงคุยกูดีๆหน่อยดิ มันไล่กูอ่ะ ไหนบอกมึง มึงให้กูเข้าไปไม่ใช่เหรอ มันทำไมมันไล่กูอ่ะ ไอสัตว์เดี๋ยวเตะแม่งเลย ยังไง ให้กูไปไหนครับ นี่ไปได้ปะอ้าว ไม่ใช่ทางเก่าเหรอ ไอ้เหี้ยเนี่ยก็ถีบให้ <laughs> กันตีน ขออีกรอบ อืมอืมอืมไม่เปิดไม่เปิดด้วยไม่เปิดด้วย นี่อะไรวะ มานี่ดิเอาคุยก็ไม่ได้ ไปที่อื่นก็ได้วะ อ่านี่ก็จะจะเป็นซ่องนะเป็นซ่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แน่ประตูอัตโนมัติเปิดให้กูเองด้วยโอ้โห สุดยอดเลยเมืองนี้
I've always accepted that there are illnesses that man is not meant to heal, and that those who dare
อะไรวะนะ นี่อาแปะของเรา
are taken by demons for their arrogance.
อืมกำลัง
But how quickly these warnings are set aside when it is your own loved ones who are in the grip of such an illness.
ทำ สมุนไพรนะ โอ้โห <laughs> คุยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
Of course, the gods make no concessions.
โอ้โห
And now the demons have come for me.
กูมาละบ่นอะไรกันนักกันหนา
So you have finally come.
What?
<laughs> อะไร นะ
Shall we go then?
Just like that?
I accept my fate.
Fate.
You have many questions for a demon.
Demon.
อะไรของมันวะพูดแล้วกูยิ่งงงใหญ่เลย
Demon.
แน่มีดีมงดีเหมือนนี่ เทคตามไม่ใช่ที่ไปทาง exit อ๋ออ๋ออ๋อขวางทางไอ้สัตว์ อืมขอบใจที่เปิดให้
I think they've got a fix on us.
เฮ้ยเกิดอะไร ขึ้นวะประท้วงโอ้ไอ้สัตว์ประท้วงไปยิงกูทำไม
We've got to move.
ด้วยพวกนี้ที่มันตามมาไล่เราอยู่ อืมเมาส์หนึ่ง นี่เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง อ่าอีอืออือ ไม่ต้องใช้พลังกูก็สู้ได้นี่โดดถีบสองตีนเลย เออ อะไรอะไรมาโอโอเนี่ยเดี๋ยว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 เกียร์เนี่ย อะไรอะไรครับถีบถีบครับเดี๋ยวมีถีบ อืม What the fuck is that man โอ้ลอยเลย เออใครแม่งยิงกูนักหนาวะ อ้าวมาเฟียมาแล้วอ้ามาเฟียยิงตำรวจเว้ยเหี้ยนี่ชักใหญ่เลย เจอมาเฟียยิงเข้าไป มันจะช่วยเราหรือหรือเราเราต้องช่วยมันหรือว่ายังไงเนี่ยงงนะ เอาไป I wanna hear อืม เออยัน <laughs> นี่ก็คือพลังใหม่ตะกี้เนี่ยโอ้โหทีมสัตว์ทีมสบักเลยเหี้ยแล้วกูจะยิงใครเดี๋ยวกูจะยิงมันหรือว่าจะยิงใครเนี่ย ยิงตำรวจดีกว่าตำรวจมันเป็นฝ่ายร้าย ตำรวจเป็นฝ่ายโจรฝ่ายศัตรู อืม เฮ้ยโย ว่าจะขึ้นว่าจะขึ้นไปตั้งไหนอ้าวเฮ็ดตกมาแล้ว ตายไหมตาย เออตายละดีมาก ยังไงครับไอ้ละ เข้าไปได้หรือยังครับ อืมมันไม่ใช่เวลาเข้าผับครับ แล้วอาแปะไปไหนวะอาแปะ อาแปะหาย อ๋อนั่นไง อาแปะมึงเดินได้แบบสบายใจมากเลยนะมึง
Time to move on.
ได้เวลา ไปแล้ว
Either you're very wise or totally cracked.
ไปไหนล่ะครับอ่ะตามไป มีการเกิดการจลาจลกันนะ โอ้ แหมดีนะที่พวกนี้เป็นฝ่ายดีโอ้โหถึงแม้ว่าหน้าตามันจะไม่ดีเหมือนนิสัยหรอกนะ <laughs> เฮ้ยมีช็อตกันก็ไม่บอกกู อะ อะไรกันเนี่ยอาแปะ อะมันมากันอีกแล้วเหรอ อ๋อชักใหญ่เลย ตำรวจเหรอตำรวจตำรวจไอ้วะน่ะเฮียเฮียแม่มึงดี เอ้ยนี่ ถีบกับอากาศโหดสัตว์ไหมล่ะมึง มาแล้วมันมาแล้วอยู่ไหนวะ อ๋อ กระตุกกระตุก มาช่วยแล้ว เรียบร้อยเก็บไปอีกสอง มึงเดินได้ใจเย็นมากเลยมึงจะใจเย็นไปไหนวะเนี่ยเขายิงกันจะตายหามึงไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกันบ้างเลยหรือไงวะเนี่ยไอ้อาแปะเนี่ยไอ้เซียนเพลอิวเนี่ย ยังไงอะอาแปะฮะ เราจะ
Damn.
ให้ตายสิ
We're gonna have to find another way out.
<laughs> ทาง มันปิดซะละ
I found him, but we're cut off.
ฉันได้ ตัวมันฉันได้ตัวเขาแล้ว
We need another exit.
แต่ว่าทางมันปิด
Can you find the train station? It should be close by.
เราต้องไปที่สถานีรถไฟ แถว นี้มันจะมีเหรอวะ
Train station. Hang on. Do you know where the train station is?
ที่ไหนวะ มึงรู้เหรอว่าสถานีมันอยู่ไหน
Do you know where the train station is?
Yes, I know it well.
ใช่
I will show you the way.
ฉันรู้ เออฉันฉันจะ พานายไปนะโอเคพาฉันพาฉันไปหน่อยสิ
Okay, we're on our way. Okay, we're on our way.
อืม
Good. They'll meet you there.
ใส่เกมบั๊กกัน นะแม่งพูดซ้ำกูว่าแล้วทำไมมันแปลกๆมันพูดซ้ำอยู่ได้
We must go back to my shop.
มันมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยไอสัตว์ อืมมึง เอ้ยเอ้ยอ่ะนี่นี่นักเลงนักเลงก็ไม่จะเก่งกว่าตำรวจนะเนี่ย <laughs> หลบหลบไอสัตว์เนียนอ้ามีหลบกูด้วยไม่ได้แดกกูแล้วครับ เออทุบเขาให้ เรียบร้อย อ๋อตอนนี้อาแปะปลอดภัยแล้วอ๋อเราเรามาคุ้มกันอาแปะอยู่นะเนี่ยพวกเนี้ย เข้าไปได้ไหมเอ่ย มึงจะมาอัดกันทำไมวะเนี่ย Walking back shop ไหนละ shop อ๋อ ผมนำก่อนละ เปิดเอา ไปครับอาแปะเคลียร์ งานนี้อาแปะสั่งลุยเลย อืมเอ้เดี๋ยวลูกบิดมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่มึงไปไขอะไรตรงนี้ นี่อะไรอันนี้โรงงานของอคุณลุงนะ
Don't worry. No one will follow us in. In this place of healing, no violence can stand.
อะไรอะ
Of course, gods and demons like yourself can know these words,
อะไรอะ อะไร อะ <laughs> ไรทำอะไรอะลุง
but you know this, I think.
Why do you keep calling me a demon?
There is no need to deceive me. I know my fate.
อ๋อทำอะไร
My choice was my own, and I accept the consequences. I accept the consequences. My time as a healer is over.
อืม
Time now to move on.
อ๋อมีทางไปใหม่ละอาเยี่ยม เอา
I don't know why you fight for me, demon, but I will help you.
อ๋อ ยังไงมึงพูดให้กู
This,
งงอีกแล้วนะ
I think, may work on one so powerful.
อ๋ออ๋อทำอะไรทำอะไร
Work on one so powerful.
ไอชินิด
What the hell?
พ่นยาใส่กูอีกอะไรวะเนี่ย อืม
Your strength grows. I will bring more.
เหมือนจะให้อะไรพลังอะไรเรา ใช่บอกว่ามึงพ่นยาใส่กูเหี้ยมึงพ่นบุหรี่ใส่เปล่าเนี่ย <laughs> ทางนี้ อ้าว บอกว่าทางนี้มึงไปไหนอ๋อ มันจะ เอ้ยชี้อะไร ตำรวจครับกูไม่กลัวครับมาได้เลยมาได้เลยกูพร้อมรับเสมอแล้วไอ้เหี้ยตัวงอเลย <laughs> เก่งนักเลยสัตว์ขอพับเลยมัน <laughs> โอ้มาเยอะเลยนะมึง แต่ก็ไม่มีปัญหาครับกูจัดการได้หมดครับเรื่องนี้หมอสั่งลุยครับ
I should have cancelled that delivery for tomorrow.
มึงยังฟื้นอีกเนาะ <laughs> ไอ้สัสบักประตูไอ้เหี้ย ไป
Need to move on?
ทำทูมูฟออนอืมกูรอมึงอยู่เออ อืมเดี๋ยวครับเปิด ถอยถอยครับถอยเอาอีเหี้ยเนี่ย อืม
Must follow the path of fate.
อะไรพาร์ทออฟฟงออฟเอ้ย แชท อืม มึงอย่าทำอะไรลูกพี่กูนะมึง อืมอย่าทำอะไรลูกพี่กูนะ อ่ะเคลียร์แล้วครับลูกพี่ครับไปเลยครับ
Just going to walk right through the crossfire, huh?
เดินได้เลยครับ เอ๊ะเอ๊ะอย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับลูกพี่กูนะมึงอืมตายซะอ้าวยี่นี่ อย่ายุ่งบอกว่าอย่า
I think you're ready to go now.
ยุ่ง มาอีกเอามาอีกมาอีกประตูแง้มเลย <laughs> เอา NVIDIA มันเกมนี้มันมีอะไรเกี่ยวกับ NVIDIA บอกว่าการ์ดจอ ระบบเสร็จเด้อ ไอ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 หัวหน้าดิหัวหน้ามึง หัวหน้าแล้วมึง อ่าอะไรมึงจะบวกกูใช่ไหม จะไฟกูละ อืมจะไฟกูอีกคนเลย ไปครับ โอ้ my god fucking bitch บึ้ม นี่ถีบเลย บึ้ม โอ้โหแม่งเยอะเกินไปแล้วนี่เนี่ยถีบแม่ง ปิ้ว โอ้ อ้าวฮูปิ้วนี่ ปิ้วอ่ะ รู้สึกว่าจะมีหน่วยคอมมานโดด้วย ไอ้สัตว์ อ้าวตายเลย นี่เนี่ย หน่วยคอมมานโดหน่วยคอมมานโดอะคอมมานโด คอมมานโดมันต้องเล่นของแรง มึงแรงมากูแรงกลับ อือหือไม่น่ารอดแบบนี้ อะไรอะระเบิด โอ้ ไหนมึงไปไหนไม่เชี่ยงงเลย อืมขว้างระเบิดไปแล้วแฟว ขวางแมงมั่วเลย ต้องโดนสักลูกแล้ววะ โอเคเก็บระเบิดไว้
I will heal you.
โอ้โหยี่หนึ่งไวยังวะ แม่งวาร์ปโคตรไวอ่ะ <laughs> เชี่ยหนีเหรอหนีไอ้สัตว์ อืม เออก็จะโอ้เด้งเด้งนะเด้ง อะไรอะไรมึง ฮะ ฮะ ใครไม่มีใครอยู่ก็ได้หรอกเว้ยฮะ อืม มาหงมาหิว เอาเอา ไม่เลิกใช่ไหมไม่เลิกใช่ไหม มามันก็ตายครับ ไอ้ชิดมันก็เดินอย่างโคตรใจเย็นเลยกูยิงกันจะตายหามันก็เดินอยู่ได้ไอ้สัตว์มึงมาตอนที่เลือดกูจะหมดเนี่ยนะ คิดได้ อ๋ออ๋ออ๋อยังไงอ่ะมึงจะบวกกูเหรอ อืมอืมอาแปะแม่งไม่ช่วยกูเลยมึงให้พลังส้นตีนอะไรมาเนี่ยกูไม่เห็นจะ ฟื้นเลือดไวเลยเย้ยเลือดกูจะหมดแล้ว อ้าวเลือดจะหมดแล้ว ตอนนี้เราอ่า ไม่มีฮิวให้กูเลยแล้วเนี่ย เด้งครับเด้งเด้งเด้ง ยื้อเกือบ เออเออไอสัตว์เอ้ยจะหมดละเลือดจะหมดละไอ้เหี้ยเอ้ย พ่อมึงพ่อมึง พ่อมึงเอ้ยกระโดดหลบกระสุนตอนนี้เราหลบกระสุนอย่างเดียวแล้วก็รอให้เลือดมันฟื้นก่อน อือหือ อ๋อตัวกูหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อลอยอยู่นี่ เอ้ย มึงจะมายิงอะไรกันตอนนี้กูเลือดกูจะหมดแล้วไอ้สัส เฮ้ยเอ้ยเรากระโดดหลบกระสุน เอ้ยยี่กระโดดหลบกระสุนเอาเลยจะหมดละจะหมดละพลังกูทำไมเลือดมันไม่ฟื้นสักทีวะ เดี๋ยวนะ ใช้พลังหยุดกระสุนก็ได้วะ อ่าเลือดจงมาครับเลือดจงมา มาเยอะๆมาเยอะๆเดี๋ยวเรารอฟื้นเลือดก่อนนะฮะ อืมทีนี้เราก็ได้เวลาบุกละ อืมเลือดกูเต็มอะไรละมึงโดนกูเนี่ย เรียบร้อย มา มึงมามิสเตอร์แอนเดอร์สันกับกูมา อ่า อะไร อะไร อย่ายุ่งกับลูกพี่กูด้วย มาดิ มาดิ มึงหลบกูได้เปล่า หลบระเบิดกูได้เปล่า บึ้ม อะไรวะ กากจังวะ โอ้โห อุตส่าห์หลบตั้งนานโดนระเบิดกูไปสามลูกตาย แค่นี้โอ้โห มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับผม เอ้า นี่เราต้องมาส่งไอ้เหี้ยเนี่ย เอ้า กูนึกว่ากูกลับเอง อืม ไม่มองหน้ากูสักครั้งเลย ไม่คิดจะบอกลากูบ้างเลย ไม่คิดจะขอบคุณกูบ้างเลยเลย มันน่าช่วยไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย จบสักทีกับการ นะ กับภารกิจช่วยอาแปะเซียนเพียวอิว นะอะไรวะนะหนังสือพิมพ์ อะไรอะเมกาซิตี้เซนตินี มิราเคิล อะไรเซฟเกิลอะไรนะ อ่ะ แล้วก็จบกันไปอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการเสนอรายการเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับไปแล้วครับ